เป็นภูมิแพ้ยังไงครับก็ดารันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่ามมสามจะขึ้นมสี่จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจามสองสาครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างดารันเนี่ยจะจามทีแบบว่าสิบถยี่สบครั้งต่อกันอะถ่าช่วย่าช่วอย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแซเปอนะมึนนั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดาอ๋อ อาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่นนะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจามเจอฝุ่นก็จะจามอย่างนี้ค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะจารย์แล้วก็ตาก็จะบวม<อ>ถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยาแล้ว เอ่อผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิตก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลยพอเราพอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทํางานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะจมูกนี่คือตรงนี้ยแดงหมดเลยแบบน้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะ เจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกัน20-30ครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่า,<อ>าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตก เริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วใช้อยู่นานแค่ไหนดรานทานประมาณสี่สามถึงสี่กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะแต่ช่วงสามถึงสี่กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วนี่ค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทํางานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลยก็ หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณ4ี่กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีมไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะอตอน4อี่กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็ออปีครึ่งกับ2ปีแล้วคือยากแก้แพ้ไม่ได้ทานเลยครับไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิลครั้งเดียวว่าจบอ,อะไรเงี้ยคะ่ะเป็นเพลงเดียวจบไม่ต้องเม็ดเล่